คนอ้วนอวัยวะเพศสั้นและเล็กทุกคนเลยไหมคะ
อันนี้หมายถึงผู้ชายใช่ไหมเพราะของผู้หญิงไม่น่าจะมีแบบสั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องตอบก่อนว่าจริงๆไม่เกี่ยวนะอ่าจริงๆไม่เกี่ยวนะคะว่าตัวอ้วนแล้วตรงนั้นจะต้องเล็กเพียงแต่ว่าในเชิงของการเปรียบเทียบหรือความสัมพันธ์เนี่ย กล้ามเนื้อเนื้อเยื่อต่างๆบริเวณที่ใกล้กับอวัยวะเพศอ่ะมันก็ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อที่มันมีเซลล์ไขมันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนไหนน้ำหนักเกินมากๆเซลล์ไขมันมันไปกองตรงนั้นหมดมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าขนาดของอวัยวะเพศตรงนั้นเนี่ยจากขนาดปกติมันอาจจะหลายนิ้วหน่อยพอไขมันมันไป บังหมดเนี่ยมันก็เลยดูว่าอาจจะเหมือนว่าเล็กหรือว่าสั้นแต่จริงๆแล้วขนาดเนี่ยก็เป็นขนาดปกติค่ะไม่ได้หมายความว่าคนตัวอ้วนอวัยวะเพศจะต้องเล็กแต่ข้อเสียของคนตัวอ้วนอาจจะมีปัญหาในเรื่องการผลิตฮอร์โมนผู้ชายได้บ้างเพราะว่าคนตัวอ้วนเนี่ยมักจะมีความเสี่ยงคืออาจจะมีการเปลี่ยนของฮอร์โมนผู้ชายไปเป็นฮอร์โมนผู้หญิงเยอะขึ้นเราเลยอาจจะเห็นว่าคนที่อ้วนมากๆผู้ชายที่อ้วนมากๆอาจจะมีหน้าอกเหมือนผู้หญิงได้นะคะ